ทุกเก่งค่ะ
เออดูมีความสุขนะ
อ้าวก็แน่นอนอยู่แล้วเราอุตส่าห์แบบตรากตรำทำมานานค่ะปี8 เดือน150
เออ
คิวก็คือเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็เล่นหลาย
เออ
character แต่ว่าที่สำคัญสำหรับเบลที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องเนี้ยคือการเป็นพุดตานที่จะต้องมีทั้งความตอนนี้พูดได้แล้วมีทั้งความการะเกดและมีทั้งแบบคนใหม่อะค่ะ
เออ อ่ะ นี่ อ่า
คนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคือแบบมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเบลแบบแทบจะเป็นไบโพล่าตอนนั้นแบบ
อารมณ์ก็สวิงเออจริงเหรอ
คือมันแบบมันเหนื่อยมากใช่ค่ะ
มันแล้วแต่ตัวเนาะ
เรตติ้ง7ปลายๆแล้วหลายคนถามว่าทะลุ8เลยไหมวันนี้
เออ
ก็อยากนะ คือถ้าดูตามสถิติอะค่ะมันเป็นไปได้
อ่า ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เบลเรียกว่าวางใจได้ยังเพราะก่อนอันนี้เบลบอกก็ยังกังวลเพราะยังเหลืออีกหลาย EP แต่ตอนนี้มันขึ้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 นยังไม่ drop เลย
คือไม่ได้วางใจในแง่ของเรตติ้งแบบคือไม่ได้มองในจุดนั้นสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่ายังไม่วางใจในเรื่องของแบบเรื่องราว ก็ลุ้นลุ้นเหมือนทุกคนดูทุกคนนะคะ
อืม
เพราะว่ามันเหลืออีกหลายตอนมันยังไม่ครึ่งนึงเลยอะ
อ่า อยากได้สักเท่าไหร่ในใจเบลความฝันถ้าเป็นความฝัน
10 สักที
ความฝันเหรอก็เลข2ตัว
ก็ไม่แน่นะ
หวังว่าค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆเลขสองตัวนี่คือเห็นบอกว่าเบลเนี่ยเบลก็คือจะเลี้ยงนักข่าวเลยทั้งวงการ
ไปได้นะมัน
หล่อค่ะ
เลยยังไง
ได้สิจดไปเล
เออ
ย
อันนี้มันทึกนะ
โอเคโอเค
เบล
เดี๋ยวว่ากัน
ขอบันทึกภาพแล้วเด้อ
ทุกคนคะช่วยแบบไหว้พระขอพรให้เรา
เออ ไปมูมาหรือเปล่า
แล้วเบลมีมูไหมล่ะ
เราไปมูมาหรือเปล่า
ไม่ได้มูค่ะ แต่ว่าได้มีการไปไหว้พระพรหมในวันแรกก่อน on air
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคือยังไม่มีโอกาสได้ไปไหว้ค่ะแล้วเบลอ่ะไปทำงานที่ช่องเบลก็เลยเหมือนพี่หน่องแนะนำเนี่ยแหละว่าแบบเบลได้ไหว้หรือยังแล้วเบลอ่ะลืมนึกไปเลยว่าเรื่องเนี้ยคือชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิต
เออ อ่า
เบลก็เลยได้ไปไหว้พระพรหมมา
อืมเออ
แอบถามพี่หน่องหรือยังว่าแอบบนไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเขาพาเราไปรำนะ
แอบถามแล้วค่ะ
มีไหม
ก็ความจริงอ่ะคุยกันเล่นๆกับเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยแหละว่าเท่าไหร่ดีเราถึงจะไปแบบไปไหว้
มีไหม
เออ
แล้วประเด็นคือมันแบบมันขึ้นอันดับหนึ่งตั้งแต่วันแรกอะค่ะก็เลยแบบเดี๋ยวก็คงต้องไปไหว้ค่ะ
เออ มี คือบนไว้เยอะไหมหรือว่าที่เดียวเลยเบล
ไม่ได้บนเลยค่ะเบลแค่แบบว่าให้พระพรหมท่านลิขิตคือแบบคิดตามชื่อเรื่องเลย
ก็ขอ อ่า
เชื่อพรหมลิขิตอะนะ
อ่ะไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อ่า แต่จริงๆแล้วมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วไหมกับ ความคาดหวังของเบลเราเบลอยากได้อะไรหรืออยากจะพึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย
คือแปลว่ามันหนึ่งมันก็เป็นความสบายใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองด้วย
อืม
กับเบลเชื่อว่าเหมือนถ้าเราทำสิ่งดีๆอ่ะอย่างเช่นอย่างเรื่องเนี้ยสามารถทำให้คนมีกินมีใช้มากขึ้นหรือว่าตอบแทนอะไรให้กับประเทศเบลก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะสะท้อนกลับมาเองค่ะ
เออ เออ เออ
อย่างตอนนี้เริ่มกลับมากับปรากฏการณ์ถนนโล่งอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่คนมีความสุขกับการดูละครของเราแล้วก็เราก็ทำเต็มที่จริงๆก็อยากให้คนดูมีความสุขค่ะ
เออ
ส่วนตัวเวลามัน on air วันที่ on air เราก็ต้องรีบกลับบ้านเตรียมมาดูเลย
ก็พยายามดูสดเหมือนทุกคนค่ะถ้ามีโอกาสก็จะดูสดแต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเปิดออนไลน์ยังไงยอดหนึ่งยอดนั้นต้องเป็นของฉัน
เออ
ว้า
เอ๊
ว
แล้วยัง
EP หลังๆนี่กระแสจิ้นจะเริ่มใหม่กันนะกับพี่โป๊ปว่า
ใช่เริ่มมาแล้วค่ะเพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อกันแล้ว
เออ แล้วมีความงอน
โอ้
แต่
ง้อ
ย
ว่ามันจะมีความหวานอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีแบบกัด
กัน งอนกัน
เอ
กัน
นิดนึง
งอนกันแบบตีกัน
อ ไอผู้ชายขี้โวยวาย
เออ
ใช่ เราก็แมนซะด้วยก็ว้าวุ่นเลย
เออ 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 เออ
ไปใหญ่แล้วตอนนี้
อ่ะด้วยกระแสพอจิ้นเนาะแฟนคลับก็เลยแบบเอาใหญ่แล้วตอน
ค่ะ
เริ่ม
นี้
เออ
เป็นแฟนหรือ
อยาก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เปล่าอะไรอย่างงี้อีกแล้ว
เหรอคะอ๋อยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
อยากให้ยอดพัฒนาแล้ว
อุ้ยเบลไปอยู่ไหนมาลูก
เออ เยอะม
มา
เหรอ
าก
มากเรือมา
คะ
สุด
แล้วเรือมาเทียบท่าทองแล้ว
อ๋อเหรอไม่ได้อ่านแบบ feedback สักเท่าไหร่
แล้วต่างคนต่างโสดซะด้วยไงทีนี้มันก็โอ้โหพอเหมาะ
เออใช่
ว้าวุ่นเลย
พอเจาะ
ว้าวุ่นไงว้าวุ่น
ค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็แบบเหมือนเดิมอ่ะกับพี่
เออ
ๆเออ
โป๊ปอะค่ะคือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะ
เออ
เออ
ไม่ใช่แบบ
เราระบุคำ
ใช้คำว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ว่าจริงเหรอ
รู้ตัวตนกันเลยเหรอ
มันเห็นกันในทุกมิติอะ
เออ
มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกันแต่ว่าคือแบบเรา
อ่า เป็นพี่น้องดีกว่า
เป็น ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แต่เหมือนแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กัลยาณะ
อะไร feel นั้น
อ่า
เออหนูพูดหน่อยจะได้
เกื้อหนุนเกื้อหนุนกัน
ก็เหมือนกันใช่ใช่
แต่เบื้องหลังที่ตัดออกมาให้ดูมันก็มีความสนิทสนมกันแบบว่าเอ้ยอะไร
เออ
เออ
นะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ก็ชม
เออพี่ป๊อปดูมีใจนะเออยังไง
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
ไปถามพี่เขาสิคะ
อ่า
เออ
เออคนไหน
เราก็อย่างที่เราบอกคือมันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือมันไม่จำเป็นว่า
อ่า
เราจะคบกันหรือว่าเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่มันข้ามคำนั้นไปแล้ว
แล้วมันอย่างนี้มันจะมีเสิร์ฟ moment หรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เบล
ส่ง moment ใน
ในการแบบว่าเวลาออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอคนเขาเริ่มกระแสแรงอ่ะ
ก็เห็นยังอะ เห็นยังอะ
ตอนเนี้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ตอนนี้ตีกันอยู่ไง
หรอคะ
เออ
เออ
ไปถึงในละครหรืออะไรอ๋อในละครโอ้ยมีแน่นอนอยู่แล้ว
ในละครละคร เออ
ค่ะ
อย่างนี้เบลล่าจะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกไหมฮะ กระแสแรงขนาดเนี้ย
โอ้ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
เออ
เออ
แล้วแต่คุณลูกค้าผู้น่ารักเลยค่ะ
เออ
เออ
จ้างได้
ปลายปีนี้สัก20 ตัวเนาะ
สุด
สาธุค่ะ
เออ
สินค้ายังไม่หมดประเทศไทยใช่ไหม
เออ
สินค้าใหม่เกิดได้เสมอ
โอเคได้
อ่ะเบลล่าสุดไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วเออเป็นไงเห็นบอกว่ายอดเยอะมาก
ค่ะใช่ก็เป็น เจ้าภาพกฐินค่ะก็มีคนร่วมเยอะค่ะประมาณ4
เออ
ล้าน
เออเอออันนี้คือเยอะสุดตั้งแต่เบลทำกฐินมาเลยไหมฮะ
ใช่ เยอะสุดค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ได้ลงมือไป
ทำเอง
ทำเองไปนั่งประชุมไปแบบเชิญแขกอะไรทำหลายอย่างมากเลย
เออวันนั้นเป็นยังไงบ้างอากาศสภาพอากาศบรรยากาศอะไรต่าง
ก็ค่อนข้างนะคะคือเหมือนมีทีมของทางวัดที่เขาจัดการระบบดีมากเลยค่ะทุกอย่างก็เลยแบบเหมือน flow เป็นเวลาเวลาไปรวมถึงโรงทาน100 กว่าโรงที่เขาก็สามารถจัดให้มันไม่เขาเรียกว่าไม่แออัดและไม่วุ่นวายได้อะค่ะ
ๆเออ
เออ
ตอนแรกเราก็รู้สึกแบบหวั่นใจนิดนึงเพราะเราก็เดี๋ยวตรงนู้นตรงนี้มันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ส่วนมากก็คือตั้งจิตแหละค่ะแล้วก็
เออ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ขอบุญกุศลส่งถึงทุกคน
นี
ก็ที่อนุโมทนามาด้วย
่อุ้ยนางเอกตัวจริงนะ
เอ อนางเอกในจอนอกจอเบลล่าราณีแคมเปญค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ